เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงก หมาน้ำบ้านน้ำเมืองอยู่ได้ นี่ ดีงามๆพี่น้องเอ้ย โป้ในนี้บ่นานตาเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกคือสองชั้นใช่ มันเป็นสองชั้นเลยนะพี่น้องนั่นนี่ โอ้ค่อยได้ตังหมู่เลยค่อยได้นี่ นี่ หมาเฮ็ดละโงกสองดอก
นี่ได้ปวก
โอ้
ให้ละโงกว่าได้ปวก
มาล้างพี่น้องเอ้ย ว้าตัวพี่น้องเอ้ย ปวดตาเลย ตัว ว้าตัวชิมเห็ดละโงกนี่ละก่อนพี่น้องเอ้ย ขอชิมก่อนเด้อเห็ดละโงกนี่ เห็ดละโงกน้อย อากาศทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ทุกท่านที่ตามมาส้ม วันนี้มาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย มาเห็ดอยู่บ้านแม่เชียงดาวพี่อยู่โคก ก็ไม่เคยมา ขอเห็ดอ้อนะเห็ดตับโปกเห็ดละโงกเห็ดข่าเห็ดเพิ่งเห็ดสารพัดเห็ดนะได้เห็ดผือเอานั้นนะ มื้อนี้นะ มากับสะอิม ซิมน้องสะอามแล้วก็พอเพิ่นพามาพอพามาพอรู้จักป่านี่ พอแม่เชียงดาวก็ไปจักคือเดียวแม่เชียงดาวก็ไม่ได้ มาหาหลายๆปีนะไปไทย แม่เชียงดาวเพิ่นไปนำ
สวัสดี แม่พี่น้องวันนี้มาหาเห็ดนะ
ลองเบิ่งเนาะ
น้องมันสิไหลบ่
มันจะคืออยู่บ้านเวงบ่
ผมได้ไปปลาผมได้เราไปกินด้วย
กำลังย่างเขานะ ย่างเขาไปแตกไปป่าเขาไปโคกเขาว่า แต่คอยก็ไปจักคือเดียวเขาไม่เคยมาคือ จังไปโคกเป็นนั่นเลยนะ มันคือเดียวอยู่บ่ ไปตามส้มมันเดียวพี่น้องฮะ เฮ็ดบ่ โอ้นี่เราเห็นเฮ็ดปกไอ้น้อยพี่น้อง โอ้กำลังจูมเอาไปยังเอามกกินแซ่บได้ใด
อืม
ว้ายปกไอ้น้อยพี่น้อง
ทุ่ง
เนี่ยมาแล้วให้ตับไอ้น้อย โอ้หลายเติบหลายเติบ
ไอ้ทุ่งไหนเจ้า
เอาให้ตับไก่น้อยก่อนแคมทางเลยพี่น้องเอ้ยฟ้างามดี
อืม
นอกก็ใหญ่อีก
ได้
ลายนั่นแหละได้แลเสียงเอาก็ได้
เก็บซอยนะ
ตับไก่น้อยแล้วเนี่ยแซ่บนี่
เก็บซอยนะมันจะเหลือละเก็บแจนะ
ตัว
เก็บใส่ถุงแล้วนะ เก็บซอยนะ
คัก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  งามเลย
คอยดึงด้วยอย่ามันหัก
ผ่านมาได้แล้วตับไก่น้อยเนี่ยแซ่บแล้วนี่ มกก็แซ่บแกงก็แซ่บ
ดอกแข็งอยู่บ่
แข็งล่ะงามๆเลย
อืมงามน่ะอยู่ เก็บนั่นนะ เนี่ย น่ะ คือเห็ดปวกเลย เฮ็ดปวกอ่ะ
แม่นเลย
ใช่ป่ะคือบ่ เบิ่งเอ็นน่ะ นี่ อืม เออเออก็เลยเฮ็ดปวก ท้องมันจะขนาดแม่นบ่ หึ เฮ็ดปวกดอกนึง
น่าไอ้ล่ะ
นี่
อามลีเอายิ้มลงนึง งามเดียวเราได้งาม
กินเนาะ
ครับ
มาเลยพี่น้องมาเก็บเห็ดอันนี้ ช่วยกัน
ลังกระจูงามๆเลย อันนี้ตับไข่น้อย ยังมาอิ่มยังมายังมา งามน้อยกระจูมันทั้งหมดอันนี้ อ๋อตัว กล้องคือโม่ทั้งโม่บ่
ก็มั่ว
อิ่ม โม่บ่
บัวนะ
ฮะ
บัว
โม่
มั่วบ่ บ่มั่วมันน่ะ มันมั่วเลยทางนั้นอ่ะ มันขี้หมูมาอีกอ่ะ
ไปเลย ป่านี่ น้ำลายพี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์เลย หมดน้ำเท โอ้ น้ำตามทางตามโคกนี่นะ เพราะว่ามื้อนี้ สละเวลามา เพราะว่าน้ำท่วมคันหน้าเฮือหน้าพี่น้องเอ้ยดำหน้าไม่ได้อาจจะดับได้ตอนแรกพุ่นละ ก็เลยหยุดมาเฮ็ดมื้อนี้นะ น้ำมันลายฝนตกคืนนี้ ฝนตกลิ้น ก็เลยโจะ มาเฮ็ด โอ้เห็นไอ้หน้าคักเลยแถวนี้ โอ้ตกน้ำนี่งามขนาด ทางหน้า โอ้อุดมสมบูรณ์แนะนำเลย เฮ็ดหน้าคักขนาดโลด หมดป่าแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เหรอ เฮ็ดยัง หลายบ่ โอ้เฮ็ดสั่งพี่น้องนี่เฮ็ดเลยนี่ ฮะ แม่เพียงดาวเห็นเฮ็ดแล้ว อ้ำเห็นเฮ็ดเฮ็ด
อิ่มอิ่มเห็น
เฮ็ดเพิ่นนะ
นี่เก็บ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 
โอ้เฮ็ดเพิ่นเหลืองๆนี่นะ
เฮ็ดเผือก
เฮ็ดเพิ่งพี่น้องนั่นนี่
เห็น
โอ้
ผึ่งย่อยผึ่งย่อย
เพิ่งย่อยบ่ เฮ็ดเพิ่งย่อยพี่น้องเอ้ย น้ำนี้
เขาได้สิก็เฮ็ดได้30ไปสิเฮ็ดกินได้
มันบ่แม่นแล้วพี่น้องเอ้ยหาเห็ดนี่อันนี้มันหาลัดป่าเลยพี่น้องเอ้ย น้ำไหลนี่ หาลัดป่าบ่แม่นหาเห็ดเดียว
เพราะว่าฝนมันตกแล้ว
โอ้ ป่าตัวเห็ดคนออกใหญ่หลายพี่น้องเอ้ยนะเห็ดเบอร์ตายแล้วนี่เห็ดกินมีเป็นนะนี่ ปอตัวเห็ดละโงกอีแม่นฮะ ตกใจดี ไปลุยต่อลุยต่อ มีแต่คนพี่น้องไอ้บัดนี้ ทำไมเหรอ ทำไมอย่างอิ่ม ทำไมไรบ่ ทำไมไรบ่ ทำไมไรเอาเลย
ได้แหละน้อง
มาต้มใช้
นี่เลย
เจ้าเอาบ่
เอาสิ
เอาไหมเจ้าเอา เอาดอกข่อยทำไมได้ต้ม
นี่พี่น้องทำเนี่ย เอาว่าจ้ะ
เอา ใช่ สิเป็นได้หน่อไม้ไหลพี่น้องเออเอา ไม้นี้แหละมือต้ม แพ้งูเนาะ บ่ได้กินดอกค่อยนะ คุณหน่อไม้ ไม่โจด
อ่ะไม่ถูกเลย นี่ไม่ถูกเลย ผมแฉะ
หมุนทำไมพี่น้องเอ้ยมันมีแต่คนมัน
นี่เฮ็ดอาจารย์
มีแต่คนเห็นเฮ็ดค่อยเห็นเฮ็ดยังไงพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
เฮ็ดหยัง
มีเฮ็ดเผิงคน
เพิ่งขม นอกเดียวนะ
เออนี่เขาขาย เนี่ยค่ะ เรื่องน้อง
นี่ค่อยได้เฮ็ดเพาะค่อยนี่ นี่เฮ็ดเพาะ เฮ็ดเพาะได้เพาะโอ้ เดี๋ยวค่อยก็เห็นเฮ็ดเลย เห็นยัง เห็นบ่ไอ้เบื่อตายนี่เฮ็ดนี่น้อง ว้าว อยู่นี่นะ จะเฮ็ดยัง
เออเฮ็ดอะไรกินละ โอ้หวานมันอ่ะ
จะกินหวานเฮ็ดคมมาจักเอาไปเลยค่อย
กินหวาน ไปยังไหนดอกนึงก่อน
คืออ้อบ่ละอันบ่ละอ้อเป็นหมู่ใหญ่แล้วเป็นได้บ่ โอ้ยยันเฮาได้กินเนาะ อ๋อสาวอำเนี่ยเห็นเห็ดละโงก พี่น้องเอ้ยหานี่ เห็ดละโงกเลิง ว้าว ตัวนี้กำลังงามพี่น้องกันนะนี่ โอ้ สาวอิมนี่ใส่หมานพี่น้องเอ้ย หาเห็ดเก่งอามสาวอิมนี่ เอา เดี๋ยวเขาเห็นผ่านตากินเป็นแบบนี่ พ่อก็เห็นเห็ดละงากวันนี้ เห็ดละงากบ่เห็ดหยังวะ เห็ดละงากอ้อ เห็ดเพลินนี่ ไม่ได้เกี่ยวกันนี่เห็ดเพลินนี่ นี่กินได้ กินได้ กินบ่กินก็บ่เลอะอยู่แต่เฮิรนมื้อล่ะ เฮ็ดแต่เลอะได้บ่ได้กะ โอ้ยเลือดดอกนึง แล้ว นี่ ได้สองแล้ว แปลงได้สองดอกแล้ว เดี๋ยวว่าแปลงก็สิพอให้ละโงกพี่น้องเอ้ย เออ ไม่ใช่ดาวเห็นพวกน้องเห็ดตาบสองดอกเป็นแว่นอยู่เห็ดกะ พอได้น้ำไม้นำ เห็ดตาบพวกนั้น เหาะบนละดอกบนละสองน้อยเห็ดอะไรนะ นี่ไปทีเดียว
เฮ็ด เฮ็ดเหรอ เฮ็ดถ่ายคลิป
เห็ดอ้อบนละดอกบนละสองพี่น้องเอ้ย แล้ว สีแดงสีน้ำเงิน อ้อมีหลายนะอ้อบนละดอก บนละสองดอกเห็ดละโงกคือเดียวเห็ดตาบคือเดียวโอ้ย เดี๋ยวเฮ็ดชีสแล้วแปลงเฮ็ดชีสเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดชีสเฮ็ดชีสโอเค นี่ เฮ็ดชีสมือจีนโอ้ดอกนี่แก่ละยิ่งแก่ยิ่งแซ่บเฮ็ดชีสนะ นี่ นี่เด็ดสีละดอกหนึง อันดอกเยอะนะนี่ นี่แก่แล้ว แกกเมื่อจี้ นี่ แกงแซ่บไปชีนี่พี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายมาไม่ทันแก่ก่อนนะ ปอตัว เห็ดชีดอกหนึ่งฮ่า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  นี่ มาในชีนเฮา นี่ดอกอ่อนมัน คันใด ยังอ่อนอยู่ช่ำนี้นะโคตรสิลาบกินเลยมันนี้นะ ลาบเป็นชีนเลย มาแล้วมาแล้ว เฮ็ดละโงกบ่ เฮ็ดพีเวอร์เฮ็ดเวอร์ตายน้อย หายากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็เฮ็ดเลยเฮ็ดนี่ งามอยู่แล้วนี่ กระพงกระแปงนี่ เฮ็ดเพิ่งทางแตนไหมล่ะ โอ้ยเฮ็ดละโงกสองดอกโอ้ตัวบุญตานี่ น้องเอ้ย เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงก หมาน้ำบ้านน้ำเมืองอยู่ได้ นี่ ดีงามๆพี่น้องเอ้ย โป้ในนี้บ่นานตาเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกคือสองชั้นใช่ มันเป็นสองชั้นเลยนะพี่น้องนั่นนี่ โอ้ค่อยได้ตังหมู่เลยค่อยได้นี่ นี่ หมาเฮ็ดละโงกสองดอก
นี่เฮ็ดหยัง
โอ้
เฮ็ดละโงกบ่ได้ปลูก
เฮ็ดละโงกล่ะ
ละโงกเปื่อยเบิด
เท่าเนาะโอ้ คิว
มีไข่มันบ่เนาะ
นี่ได้หลายเท่าได้นี่
เอ้ยคือหวานเลยค่ะ
นี่หลายเติบแล้ว
ก็เอาช่องดอก
หวานพี่น้องเอ้ยเห็ดพึ่งหวานพึ่งหวาน เห็ดกระป้องกระแป้งนี่ เห็ดพึ่งเห็ดข่าเห็ดหวานเห็ดขม หมดละดอกสองดอกสะสมกันไปพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้หม้อแกงนึง คนหลายแห้งพี่น้องเอ้ย ซ้ำบุญพระป่าโลดเอิ้นกันโอเอกเอกอยู่ เฮ็ดยานคนไปมา เด้อหน่อไม้เห็นหน่อไม้เอาหน่อไม้ก่อน นี่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ผู้ก่อ หน่อไม้จุดไม้เจ็ดนี่ละเอาหน่อไม้มาต้มเลยข่อยเชื่อ เอาไม้เอาหน่อไม้เห็นหน่อไม้เอาหน่อไม้นะเขาลือเด้ เห็นเปลือเอานั้นนะ เขามากินหน่อไม้ต้มนี่แล้วนี่
ลูกเดียว
โมเมนต์เห็ดปวกอันนี้
เฮ็ดปวกแล้วอีกบ่
โมเมนต์
เฮ็ดปัว
โมเมนต์แมนทีมที่เบอร์ เห็นแล้ว เห็ดพวกนี้ เห็ดมะกอเห็ดพวกนี้ข้าไว้ละ โอ้โอ้โอ้มะกอ เห็ดพวกกอเห็ดเบื่อตายบ่ เห็ดพวกกอ โอ้ เอา เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องโอ้แถวนี้มีไว้มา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  เห็นแล้ว นี่ นี่ดอกนี้นี่ นี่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 สองดอกนะมึงนี่นะ เออ น้องเอ้ยพอเห็นเห็ดอันนี้แล้วเห็ดตับเห็ดฟานเห็ดฟีนเห็ดอย่างเพลินนี่ นี่กระจูงก็มีนี่ นี่นี่นี่ ได้แล้วได้แล้ว นี่ นี่ นี่น้อง ปลาหน่อไม้เพิ่งงามกว่าเรานี่ไม่โจด โอ้เอาได้คอยงามดิ งามดิโว้ย หน่อไม้โจดหน่อย หักเอามาต้ม ต้มในแจ่ว มีสองดวง ได้แต่ยอดบอกว่า ฮะ แม่ลีได้แต่ยอดนะเว้ย ใช่ดิ ห้ามดีทำไมนะ มาต้มแจ่วนะ หาเฮ็ดได้หน่อไม้น้ำหอกะ หน่อไม้นี่คายหลายเลย อ่ะพี่น้องอ้อมาพี่น้องเอ้ย อ้อมากะพอได้หลายอยู่ได้ข่อยได้หน่อไม้นำ อ่ะถุงพี่กะ หน่อไม้ค่อยพอกแกงนี่ ก็ได้สองอย่างนะได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้พี่น้องเอ้ย คุณซีมน่าจะได้หลายอยู่นะซีมนะได้ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ด พอพญาเอาก่อนละ กระตาคนละกระตา เปิดแม่เชียงดาวเฮ็ดกึบอยู่แม่เชียงดาวกะ ไป เมื่อพอเดี๋ยวอยู่เฮิรนพี่น้องเอ้ย พบเดี๋ยวอยู่เฮิรนพุ่นละ เห็นเห็ดละโงกเลยพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดละโงกแล้ว ปาตัว ดอกเดียวตั้งโกโจอยู่ บ่มีหมู่พุ่นเนี่ยบ่ หารอบดงรอบเล่าคนสิมือละ เห็นดอกเดียวเห็ดละโงกขาวนี่ ปาตัว ปาตัวหอมพี่น้องเอ้ย หอมธรรมชาติเห็ดละโงกเลยแต่กินดิบเลย พอดีกินนะชุดเต็มคำเต็มปะเลยนะ โอ้นี่หลายเติบ หลายเติบแล้ว ละเมื่อพบเดี๋ยวอยู่เฮิรนอีกนี่พี่น้อง มาฮอดเฮิรนแล้วนี่เฮ้ย โอ้ตัวหลายเห็ดหลายอย่างนะหน่อไม้นี่เขาได้กระซามหนึ่ง นี่ที่เด็ดค่อยคือเห็ดซีนพี่น้องนี่ เห็ดซีนนี่ นี่
สามดอกแล้วพอพอ
ตัดตีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตอนปอกไปทายเบิ่งนะพวกเขาเปิดเพลงพี่น้องเอ้ย แม่เชียงดาวเลิกอยู่ เดี๋ยวไปล้างก่อน ล้างแกงก่อน
นี่นี่พอ นี่ค่อยพอ
ล้างพี่น้องเอ้ย ล้างสองแคมน้ำนะ ทีนี้บ่ายสองบ่ายสามโมงเลยเหยียบข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย ล้างแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็สิผ่าเข้าไปนี่ มันดอกใหญ่พุ่นนะ เต็มหม้อโจะเลยนี่ ดอกน้อยไปผ่าดอกน้อยนะ นี่ เห็ดหลายอย่างผสมกันนะ ประมาณ 3-4 อย่างนี่แหละ แต่เห็ดดินทั้งหมด นี่พี่น้องลงหม้อละ แม่ชีดาวปรุงแกงเรียบร้อยนะ นี่กวบก่อนตอนปรุงไม่ได้เห็นเด้อแม่ชีดาวปรุงมาแต่ไหน เมื่อพี่น้อง ปลาตัวกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยไฟทันแห้งนะ ทานมันน้อยพี่น้องปลาใช่น้ำไม่น้อยคือน้ำลายดิ แม่แสงดาวซื้อน้ำน้อยเดียวแต่ลายนะรถ ซื้อมาแห้งนำพี่น้องเอ้ย เพราะอีทางตู้ไปซื้อเปล่า แล้วแต่สูตร นี่คือเดียวนะ จะพักหรือเนี่ยก็ซื้อในสนามซื้อหลายพักเลยพี่น้องเอ้ย แล้วเอามาแอบ มาพี่น้องก่อน น่าจะสุกแล้วล่ะ ปลาตัวพี่น้องเอ้ย ปลาตัวชิมเห็ดละโงกนี่ละก่อนพี่น้องเอ้ย ขอชิมก่อนเด้อเห็ดละโงกนี่ เห็ดละโงกน้อย หอมพี่น้องเอ้ย แซ่บดีเลย ครับ ปรุงก่อน โอ้ปรุง
กิน
ตักก่อนพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่ากินจังซี่มันเบิดได้จังไงเอามามันแกะ อันนี้ว่ามีแต่แกะเบิดมาหากินบ่ได้กิน
เบอร์ผู้ใด เบอร์ของไม้ป้อมว่าอันนั้นนั่นมันหนีนะหัน
เอ๋
มันไป
ไหนหมอ
ไหนหมองไหนแม่งมันบางคน
มา
เขามาอยู่บ่ทันได้ป่า มันตัดไปเลยเด่น อ่ะ ไปโทษเพิ่นสิโทษเขาเบอร์นั่น
แม่ แม่กู
เอาเบิ่ง เด้เบิ่งสิเด้
แม่กู
เอาเบิ่งสิบ่เอาเห็นบ่
นี่ มากินกันนะพี่น้องเด้อ นี่ผมมาแปลง จับแกงเห็ดก่อนลองก่อนเด้อ มันสิแซ่บบ่พี่น้องเด้อ
แล้วถึงแล้วมัน
กินข้าวง่ายบ่าย 3 โมงเลยพี่น้องเอ้ย คำแล้ว
เอออีงามมาแม่ลูก
ทางมันป่าทางมัน มาจะ
แม่จังดาวก็หกแม่งดาว โอ้
แล้วเรื่องพ่อแม่พี่น้องกินข้าว
แม่จังดาวอยู่กับแม่ใหญ่เพิ่น คุณนางเอกผู้ดื้อจัดการโทรศัพท์อยู่พี่น้องเอ้ย
อันนั้นก็เอาใส่เนาะ มันเอาไว้ใส่เลยบ่
ผมไม่นึงเนาะครับพี่น้อง
แซ่บอยู่ คมๆนั่นนี่